สะพานหินจ้า กลับบ้านกันเถอะ กรุงเทพ มาแล้ว โอ้ย ขบวนที่สอง เย้ ได้เลย ที่ต้องยืนตรงนี้เพื่อจะได้เห็นรถไฟตอนขับผ่านเราข้างหลัง เจ๊ ตื่นเต้นอะ มันไม่เคยกลับบ้านกลับบ้านนะ มาแล้ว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  ดูหน้าแม่ฉันตื่นเต้นหน่อยสิ รถไฟมาแล้วรู้สึกตื่นเต้นหน่อย
โปรดทราบที่นี่สถานีสะพานหินที่นี่สถานีสะพานหินผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีตะวันก่อนท่านลงจากขบวนรถ
ไปไป ไป
โปรดติดต่อสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาของตัวเพื่อถูกต้องด้วยครับ
ไปค่ะ ทุกคนต้องใจดีเลยกัน
และรถที่ออกรายการรางที่3ขณะนี้เป็นขบวนรถจากสถานีศิลาปลายทางสถานีกรุงเทพผู้โดยสารที่มีตั๋วเรียบร้อยแล้วโปรดมานั่งในขบวนรถได้เรียบร้อยครับ
ไป นะครับ อ๋อ ฉันรู้สึก 7172
โปรดทราบผู้รถอยู่ในชานชาลา
ก็จะมีพนักงานเดินไปเดินมาแล้วนะทุกคน แล้วก็ที่นั่ง ก็ดี
ข้างบนไหม
โอเคได้แล้วเราจะไปกันแล้ว
ข้างบน
ได้หมดละ ไม่รู้ว่ามาดูแม่ฉันพูดไม่หยุด ไม่หยุดจะทำอะไรเลย โอเคที่เป็นสปรินเตอร์ก็ เตอราคาตัว455ก็แต่ดูก่อน เขาก็มีที่วางของวางได้
นั่งได้ป่ะ
เขามีขนมแจกด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เขามีขนมแจกให้เราด้วยโอ้โห ได้ของแจกอีกแล้วได้นี่ ก็ของปุ้มปุ้ยแล้วก็ได้ช้อน ได้นี้อ๋อมาเลยข้าวหมู แล้วก็บ๊ายบายนะจ๊ะสะพานหินก็เดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย ทางกินเยอะไปไหนเนี่ย ไปแล้ว Go to กทม ก็ดูดีงาม แม่ happy โอเคทุกคน happy เราก็ happy ก็ที่เขาบริการดีมีน้ำมีของกินให้โอเคเลยงั้นเดี๋ยวเราจะลองกินอันนี้เป็นข้าว ข้าว หวังว่าเขาจะไม่ปิดไฟตอนนี้นะ นี่ข้าวดีดี ข้าวดีข้าวดีนี่ อันนี้เป็นพะแนงไก่ อะ แกงพะแนง โอ้ยดีดีดีนึกว่าเป็นเนื้อปลาเอองามงามงาม เดี๋ยวมาลองกินกัน ไก่ก็เนื้อไก่ดีดีดี ดูความมีเนื้อไก่อยู่ ปั๊บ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 กินกัน ของหมด ลองกินกันดีกว่า เอ้ยมันจะโอเคปะวะดู นี่เป็นเวลาประมาณจะ 5 ทุ่มนะคะ เขาก็จะดับไฟในห้องของเราเพื่อให้เรานอนได้แล้ว เลิกกินแล้วนอนซะนะจ๊ะ นี่อยู่ไหนก็ไม่รู้ นี่เขาจะดับไฟทั้งหมดเลยนะ ก็เดี๋ยวดูกันว่า ตอนนี้ก็คือการห่มผ้าที่เขาแจกนะ ก็เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงกับทริป เฮ้ย แต่ที่นั่งเขาดีนะ โอเคเลย ไหน บายบาย เจอกันตอนดึกมั้ง ไม่รู้ เดี๋ยวดูกันอีกทีนะ โอเค บายบาย